ทุกคนเคยได้ยินฟิสิกส์เรื่องนี้ไหมโมเมนต์ตอนที่พี่ได้ยินแค่ชื่อพี่ก็ไม่อยากเรียนแล้วอะแบบรู้สึกว่าโมเมนต์คืออะไรอะรู้สึกว่าฟังแล้วแบบมันไม่ใช่ภาษาที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันทุกคนรู้สึกไหมครับพี่อธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามน้องได้ยินคำว่าโมเมนต์ให้น้องคิดถึงตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่เป็นการบอกว่าตัวเลขเนี้ยนะครับเป็นการสื่อสารว่ายิ่งเยอะวัตถุยิ่งหมุนง่าย ยิ่งน้อยวัตถุยิ่งหมุนได้น้อย แสดงว่าถ้าพี่มีตัวเลขตัวหนึ่งเป็นล้านแล้วบอกว่านี่คือโมเมนต์หมายถึงว่าอะไรครับวัตถุหมุนโคตรง่ายเลยนะครับแล้วถ้าพี่มีตัวเลขตัวหนึ่งบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง แล้วบอกว่าโมเมนต์แสดงว่าเนี้ยวัตถุเป็นไงหมุนยากไหมยากในชีวิตจริงเราอยากให้วัตถุอะไรในชีวิตเราที่หมุนง่ายๆบ้างพัดลมถ้าลองซื้อพัดลมมาแล้วมันหมุนยากไม่รู้ว่าเราจะเรียกมันว่าพัดลมทำไมถูกไหมนะครับนี่แหละคือตัวอย่างที่เราพยายามจินตนาการว่าเอ้ยโมเมนต์คือสิ่งที่ทำการทำให้มันหมุนง่ายและในชีวิตจริงมีอะไรบ้างครับที่เราอยากให้มันหมุนยากรถครับถ้าน้องอยากให้รถหมุนง่ายนี่พี่ว่าอันตรายนะขับรถอยู่ดีหมุนมาหงายเงี้ยก็เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโมเมนต์เนี่ยครับก็เป็นตัวบอกว่าวัตถุหมุนง่ายหรือวัตถุหมุนยากพอน้องเข้าใจแล้วเนี่ยท้ายน้องก็ต้องไปท่องสูตรต่อใช่ไหมครับซึ่งถ้าน้องเคยเห็นสูตรโมเมนต์เนี่ยมันจะเท่ากับแรงคูณระยะตั้งฉากอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าพี่อยากให้น้องเข้าใจเรื่องราวในวัยเด็กของน้องมากกว่าเคยเล่นไอ้นี้ไหมไอ้ไม้กระดกอะยกเยกอะที่มันต้องมีคนนั่งอยู่สองฝั่งน้องนึกออกใช่ไหมครับถามหน่อยว่าตอนที่น้องเล่นอะไอ้ไม้กระดกเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามคนไหนชนะวัดจากอะไรครับวัดจากอีกคนหนึ่งที่เป็นไงตัวเป็นไงครับใหญ่กว่าการที่เขามีตัวใหญ่กว่าหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับหมายความว่าแรงกดตรงไม้เขาอะเยอะกว่ามันเลยทำให้ไอ้คานเนี่ยหรือเป็นตัวไม้กระดกเนี่ยมันเอียงไปทางคนนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าอันแรกที่มีผลแน่ๆคืออะไรครับคือแรงกดลงบนตัวไม้กระดกพี่ถามต่อว่าคราวนี้ถ้าเราตัวน้ำหนักเบากว่าเพื่อนถ้าใครเคยเล่นในวัยเด็กจะเข้าใจดีเลยว่าถ้าเราน้ำหนักน้อยกว่าแต่เราอยากชนะเพื่อนทำไงรู้ไหมสมมุติว่าคานมันคานมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับให้น้องเป็นไงขยับตูดออกมาค่อยๆแอบเนี่ยขยับตูดมาเป็นไงถอยหลังถอยหลังถอยหลังจนถึงอะไรถึงปลายถึงปลายของของไอตัวไม้กระดกแหละใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อถึงปลายปุ๊บอะน้องเคยสังเกตไหมว่าน้องจะมีโอกาสชนะเพื่อนถึงแม้ตัวน้องจะเบากว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าการที่จะหมุนง่ายหรือหมุนยากเนี่ยมันไม่ใช่แค่แรงกดอย่างเดียวแต่มันคือระยะที่วัดจากจุดตรงกลางครับที่เรียกว่าจุดหมุนออกมาไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันยิ่งหมุนง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยประกอบอยู่สองตัวครับก็คือแรงกับระยะจากจุดหมุนแค่นี้เองเห็นไหมครับว่าถ้าเราเข้าใจทฤษฎีของฟิสิกส์ในเรื่องทั่วไปในเรื่องรอบตัวเนี่ยมันก็ไม่ต้องท่องสูตรเยอะครับเพราะฉะนั้นพี่หนึ่งบอกว่าฟิสิกส์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องท่องสูตรก็ได้ถ้าน้องเข้าใจจริงๆ